สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ วันนี้วันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มากับการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันของราคาลูน่านะครับ แล้วก็
เข้าไปที่หน้าจอหนึ่งครั้ง แล้วกดที่ สาม จุดด้านบนมุมขวาสุดนะครับ แล้วก็เลือกที่คุณภาพที่บอกว่าอัตโนมัติแนะนำนี่ยังเราเลือกกดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูงแล้วก็เลือก เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ก็จะได้รับชมภาพสูงสุดความคมชัดสูงสุด แล้วก็อย่าลืมปรับเสียงด้วย
รวมถึงราคาคริปโตกำลังเป็นแนวโน้ม sideway up ขึ้นไปนะครับ ถ้าเราดูจากจังหวะของ ยู เอส ดี นะครับ คือค่าเงินของดอลลาร์นะครับ ก็หมายความว่าถ้าเกิดช้อนตอนนี้ก็คงจะได้กำไรนะครับ ก็น่าแน่นอนนะครับว่าถ้าเกิดท่านมีทุนท่านก็ ควรจะทำการช้อนณตอนนี้ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างการลงจากดอยในสไตล์ของลุงนะครับ จะให้เห็นว่าลุงนั้นลงจากดอยได้ยังไง เดิมทีลุงก็มีอยู่ สามพันสองร้อย นะครับและตอนนี้ลุงก็ราคาก็อยู่ประมาณ สามพัน กว่าบาทนะครับ ไปดูกันนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือหลักฐานนะครับว่าลุงสั่งซื้อสั่งขายยังไงนะครับ ดูตัวตัวบนสุดนะครับ ลุง มีการนะครับสั่งขายไปที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็มาซื้อใหม่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ นะครับ ดูจังหวะของตัว ราคานะครับ ไอของของตัววอลลุ่มนะครับลูน่าลุงตอนแรกมีอยู่ สามแสนเจ็ดหมื่น นะครับ แล้วลุงก็ขายที่ สามแสนแปดหมื่น แล้วก็มาตั้งซื้อกลับคืนที่ คือราคามันก็ร่วงออกไปนะครับ ตอนนี้ก็คือ ล่าสุดก็คือลุงก็พยายามที่จะซื้อกลับมานะครับ คือลงจากดอยนะครับคือเดิมทีเนี่ยมันอยู่บนดอยแล้วก็ราคาก็ สามแสนเจ็ดหมื่น เราก็ทำการขายก็ได้มา สามแสนแปดหมื่น แล้วก็ใช้ สามแสนแปดหมื่น เดิมนะครับ ก็ลงมาย่อซื้อตัวต่ำสุดนะครับ ก็คือ ลุงก็ตั้งซื้อไว้ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะครับ แล้วมันก็รับเข้ามาเป็น สี่แสนสามหมื่น คือเบ็ดเสร็จก็คือว่าตอนตีสี่ ยี่สิบนาที ยี่สิบเก้า นาทีนะครับ เขา ลุงลุงตั้งซื้อเอาไว้ล่วงหน้านะครับ ลุงตั้งซื้อเอาไว้ แล้วก็รอให้มันมาชนเอาเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงจังหวะสั้นๆนะครับของการที่มาอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก ข่าวของลูน่านะครับ แล้วแต่ว่าลุงตั้งไว้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นมันก็เลย ขึ้นก่อนเพื่อนนะครับก็เลยได้ซื้อเห็นไหมครับ จังหวะของการขึ้นนั้นสำคัญนะครับ การการลงนะครับ เราต้องรู้จักจุดที่เขาจะลงต่ำที่สุด เพื่อให้เราได้กำไรที่สุด ก็คือตอนนี้ลุงก็มีอยู่ สี่แสน สี่แสน เหรียญลูน่านะครับ ซึ่งถ้าไปเปรียบเทียบกับเดิมก็คือ ก็ได้กำไรกลับคืนมาก็ต้นทุนก็อยู่ที่ประมาณ สามพัน ก็จะเห็นว่าเวลานะครับ เวลาในการสั่งซื้อสั่งขายนะครับ ก็จะมี เจ็ดโมงเก้านาที แปดโมงห้า ห้า ห้านาที แล้วก็ สิบโมงสิบแปดนาที อันนี้เป็นการสั่ง สั่งขายสั่งสั่งขายล่าสุดนะครับ ตัว สิบโมงสิบแปดนาทีก็คือ ขายได้มา สามแสนแปดหมื่น นะครับ คือมันเป็นจังหวะ sideway down นะครับ อย่าลืมว่าจังหวะมันมันจังหวะ sideway down นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ ขายอยู่อย่างนี้นะครับ แต่สุดท้ายไม้ไม้สุดท้ายที่ที่ลุงตั้งซื้อเอาไว้ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็ซื้อได้ตอนตีสี่ยี่สิบเก้านาทีนะครับ ตัวนี้ก็ดีอย่างหนึ่งนะครับเขาจะมี record ให้เรานะครับ ถ้าเราได้ทำการเชื่อมในกับ ไลน์ของ Bitkub เอาไว้นะครับ เวลาสั่งซื้อสั่งขายก็จะมี report ให้เราอัตโนมัตินะครับ ถ้าเราสั่งซื้อไว้ ถ้าเราซื้อเสร็จปุ๊บมันก็จะส่งไลน์มาให้เราทันทีปั๊บเข้ามาในไลน์ของเรานะครับ ส่วนการ Connect ไลน์นั้นก็ ท่านก็ลองไปหาดูในหน้าเว็บไซต์ของเขานะครับ ว่าจะเชื่อมไลน์ยังไงนะครับ หรือ ในแอปพลิเคชันก็ก็ลองดูนะครับ หาตรงที่เชื่อมไลน์เอาไว้นะครับ จะได้เป็น Account ของเราเองนะครับ เราก็ทำการเชื่อมเอาไว้นะครับ มันจะได้ report ให้ท่านท่านตั้งสั่งซื้อล่วงหน้า หรือสั่งขายล่วงหน้า มันก็จะทำให้ท่านได้ทราบว่าท่านได้ขายได้หรือยังหรือซื้อได้หรือยังนี่ก็เป็นประโยชน์อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เรา ควรจะมีนะครับ ทีนี้เรากลับมาดูนะครับว่าราคาของ ลูน่านั้นตอนแรกก็คือว่าเขาลงไปที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นะครับ แล้วเขาก็ดีดกลับขึ้นมาอย่างรุนแรงนะครับ ไปดูกันนะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะของเขานั้นคือเขาลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ อยู่สักระยะเดียวนะครับ ตรงนี้ลุงก็ ตั้งคือคือเราก็ดูลุงก็ดูตั้งแต่ ความดั้งเดิมของเขานะครับ ว่าเขาจะมีโอกาสมาที่ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ นะครับ ดูที่เขามีการซื้อขายกันนะครับ เพราะฉะนั้นลุงก็เลยกะล่วงหน้านะครับ ว่าแน่นอนมันจะต้องลงมาต่ำที่ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ เพราะฉะนั้นก็ตั้งซื้อไว้ พอซื้อเสร็จปุ๊บมันก็ลงมาต่ำสุดปุ๊บแล้วมันก็ดีดกลับขึ้นไป จังหวะนี้ก็คือจังหวะที่เราได้ตังค์นะครับ หมายความว่าเราเราสามารถที่จะลงจากดอยได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมันมันเด้งขึ้นไปที่เราไม่รู้ก็คือว่ามันลงมาตอนตีสี่ครึ่งใช่ไหมครับ แล้วเสร็จแล้วมันเด้งกลับขึ้นไปข้างบนนี้ ขึ้นไปสูงที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดศูนย์ นี้ลุงก็เสียดายอยู่นะครับ เสียดายจุดที่แปด ถ้าเกิดได้ขาย โอ้โห ก็สวยงามเลยนะครับ ก็คือรับที่ ข้างล่างนี้ แล้วก็ มันดีดกลับขึ้นมาก็มาขายตรงนี้แหมลุงไม่รู้นะครับ คือมันจะตั้งขายตั้ง ตั้งซื้อแล้วก็ตั้งขายอัตโนมัตินี่มันยังทำไม่ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นมันมี เอ ไอ นะครับ ลุงก็แหมอยากจะอยากจะตั้ง เอ ไอ ไว้สำหรับให้มันซื้อขายอัตโนมัติจังเลย ก็คือว่า เราก็ตั้งบอกว่าเออถ้าเกิดจุดต่ำสุดที่ขายได้เราควรจะขายที่เท่าไหร่ เมื่อขายได้เสร็จเมื่อมันขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่ เราก็ต้องขายที่ตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดมี เอ ไอ ก็น่าจะต้องขายแบบนั้นนะครับ นี้ก็เป็นแนวโน้มนะครับว่า มันน่าจะ turnaround ได้นะครับ หมายความว่าจะ rebound นะครับ ก็คือตรงนี้ก็คือวันวันพรุ่งนี้เดี๋ยวต้องมีสัญญาณสีเขียวนะครับ เป็นแท่งเทียนสีเขียว แล้วก็ สูงประมาณสักสูง ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ก็ได้นะครับ ราคามันต้องขึ้นไปแล้วมันก็จะเป็นการเทคนิค บอกว่าจะ rebound กลับขึ้นไปแล้วนะนะครับ ทีนี้เราก็แค่รอลุ้นของ Luna Classic ตัวนี้ก็คือต้องรอดูว่าในในในวันถัดไปเนี่ยจะเป็นสัญญาณใด แต่ตอนนี้ลุงไม่สนใจแล้วเพราะว่าลุงได้ได้ทุนได้กำไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือว่า ซื้อที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เนี่ยดูสิครับว่า เรารู้ได้ยังไงนะครับ นี่ก็คือความแม่นยำในการที่ ลุงกะเก่งนะครับ เห็นไหมครับว่า จุดของการซื้อการขายบริเวณนี้ก็บ่งบอกอนาคตว่ามันจะลงมาที่เท่าไหร่นะแล้วจุดอาจจะเป็นจุดถัดมานะครับ มันจะลงอาจจะจะลงมาที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าศูนย์ ก็ได้นะครับ เราก็ต้องดูว่ามันมีการซื้อการขายเกิน สามสี่ ครั้งหรือเปล่านะครับ ถ้ามันมีการซื้อการขายเกินก็ มันจะมีโอกาสที่ราคาจะร่วงลงมา เพราะนั้นเราก็จะเป็นแผนจุดถัดไปว่าเราจะ จ้องทำกำไรด้วยการรอมัน swing down ลงมา เราก็ ขายด้านบนแล้วก็ลงมาซื้อด้านล่าง เสร็จแล้วจำนวนเหรียญเราก็จะเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับจำนวนเหรียญจำได้ไหมครับ ตอนแรกลุงมีอยู่สามแสน สามแสนเจ็ด ลุงก็ขาย สามแสนเจ็ด ออกมาซื้อ สามแสนแปด แล้วก็สุดท้ายตอนนี้ลุงก็มีอยู่ สี่แสน กว่ากว่าเหรียญ เห็น เห็นมันใช่ไหมครับ เสร็จแล้วประเด็นก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่มันดีดกลับขึ้นไปนะครับ ถ้ามันขึ้นมาที่ราคา หนึ่ง สตางค์นี่ลุงก็จะได้ประมาณ ห้าพัน กว่าบาทนะครับ ลุงก็จะได้ ห้าพัน กว่าบาท แต่ถ้ามันมาที่ สาม สาม สตางค์นี่ลุงก็จะได้ประมาณสักเกือบหมื่นกว่าบาทนะครับ โอ้ มันก็เยอะดีทีเดียวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความฝันแล้วก็เป็นอ่าเป็นแนวคิดเฉพาะตัวของลุงเองนะครับ เป็นสไตล์ของลุงเองนะครับ ทุกคนก็พิจารณาดูดีๆนะครับ ลุงก็ไม่ได้มากล่าวให้เห็นนะครับบ่อยๆนะครับ เห็นไหมครับว่าจังหวะของมันถ้ามันขึ้นไปสาม สามสตางค์แล้วก็โอ้โหลุงก็จะมีโอกาสได้ ได้เห็นเงินหมื่นนะครับ จากต้นทุนเพียง สามพัน บาทรอลุ้นกันต่อไปนะครับ มันก็จะอาจจะได้เห็นกันนะครับว่า จังหวะของ การค่อยๆขึ้นไปของราคานะครับ ตอนนี้ก็คือว่า ราคาสูงสุดของมันก็คืออยู่ที่สอง สองสตางค์ยี่สิบนะครับ อันนี้ลุงก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ประเด็นก็คือว่า วันพรุ่งนี้มันจะต้องมีสัญญาณแท่งเทียนสีเขียวนะครับ แล้วก็พอมีสัญญาณสีเขียวปุ๊บก็ปรากฏว่ามันก็จะเป็นจังหวะสัญญาณ sideway up ไปทั้งหมดนะครับ ราคาก็จะพุ่งทะลุขึ้นไปนะครับ ลุงก็รอลุ้นสำหรับลูน่านะครับ อันนี้เป็นลูน่านะครับ ทีนี้เรามาดูค่าของ B Bitcoin กันนะครับ Bitcoin นะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นค่าเงินบาทของไทย BTC ที เอช บี ก็อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น นะครับ ถ้ากลับไปดูคลิปก่อนหน้าลุงก็จะบอกว่ารอเข้าที่ หกแสนหนึ่งหมื่น หรือ หกแสน นี่ก็น่าจะได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ หมายว่าอาจหลายคนอาจจะเห็นว่าลุงมันพูดเพ้อเจ้ออะไรหรือเปล่า มันทำไมถึงลงไปขนาดนั้น พอกลับมาดูปุ๊บก็จะเห็นว่าจังหวะที่มันลงมานั้นก็คือลุงก็อาศัยแบบพูดพูดโอเวอร์ออกไปก่อนนะครับ สุดท้ายถ้ามันเป็นจริงอย่างที่ลุงพูด แน่นอนลุงก็ต้องเป็นคนพูดก่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็เป็นหลักการธรรมดาง่ายๆของการที่เราได้พูดก่อนนะครับ เสร็จแล้วตอนนี้ก็คือว่ามันเป็นมันอยู่ที่จังหวะ sideway down ลงมาใช่ไหมครับ เราเข้าไปดูของเขานะครับ ทีนี้มันลงมาต่ำสุดแล้วนะครับ จังหวะของมันที่สวิงลงมาต่ำสุดนี่ก็คือ มันลงมาที่ห้า ห้าแสนกว่าใช่ไหมครับ ห้าแสนแปด แล้วคนที่ได้ตอนที่จังหวะ ห้าแสนแปด ถ้าเกิดตั้งตั้งซื้อไว้ล่วงหน้านะครับ ท่านก็จะได้กำไรในช่วงนี้นะครับ ก็มีหลายท่านที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นนักลงทุนช่วงนี้ก็จะเป็นขั้นการขาดทุนอย่างรุนแรงนะครับ หลายท่านที่หาเงินมาได้จากการทำ YouTube มาได้ สามสี่ แสน สามสี่ สามสี่ ล้านบาทในแต่ละเดือนนะครับแล้วก็มาลงทุนในการซื้อพวกคริปโตทีนี้ก็จะเป็นการขาดทุนอย่างรุนแรงเพราะว่าท่านซื้อบริเวณแถวๆนี้นะครับเสร็จแล้วเวลามันตกลงมาท่านไม่ได้ขายนะครับหรือท่านไม่มีการปรับปรุงกระเป๋านะครับนี่คือจังหวะที่ดีนะครับถ้าเกิดว่า ท่านมีอยู่ตรงนี้แสนเหรียญนะครับ จำนวนแสนแสน BTC เอ้ยหรือหรือประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง BTC ก็ได้นะครับหนึ่ง BTC ท่านก็ขายตรงนี้แล้วท่านก็ต้องกลับมาซื้อที่ตรงบริเวณนี้นะครับ จากหนึ่ง BTC ของท่านก็ท่านก็จะกลายเป็นสาม สาม BTC นะครับหรือสอง BTC ท่านก็ได้กำไรเท่าตัวแล้วนะครับตอนนี้จังหวะของเราก็คือว่า ให้เราสะสมเหรียญ BTC ใช่ไหมครับนี่ก็คือจังหวะที่ดีถ้าเรามีเงินทุนอยู่แล้วใช่ไหมครับสมมติว่าเรามีอยู่หนึ่งเหรียญตรงนี้ เป็นทุนอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดแสน ใช่ไหมครับเราก็ขายทิ้งไปเลยนะครับขายทิ้งไปเลยนะครับแล้วก็กลับมาซื้อใหม่ที่ตรงนี้ท่านก็จะได้ จากเจ็ดแสนท่านก็จะได้เป็นอ่าหนึ่งเหรียญครึ่งนะครับหนึ่งเหรียญ เดิมทีท่านมีอยู่หนึ่งเหรียญตรงนี้มูลค่า เจ็ดแสน ใช่ไหมครับท่านขายทิ้งตรงนี้เรามาซื้อตรงนี้ อ่าเรากะดูคร่าวๆมันก็จะกลายเป็น อ่า หนึ่งจุดแปด เหรียญนะครับ หนึ่งจุดแปด บิตคอยน์นะครับแต่ว่าราคาเงินของเงินทุนของท่านก็จะลดลงเหลือ ห้าแสน แค่นั้นเองนะครับ พอหลังจากที่พอพอมาอยู่ตรงนี้ราคาแค่ ห้าแสน แต่ว่า ต้นทุนหมายว่า volume ของท่านมากกว่าเดิมนะครับแทนที่ตรงนี้ volume ของท่านนั้นอยู่แค่หนึ่ง BTC ใช่ไหมครับ ท่านขายตรงนี้ออกมาแล้วท่านมาซื้อตรงนี้ท่านก็จะได้หนึ่ง BTC ครึ่งนะครับ ก็จะได้เพิ่ม BTC เข้าไปแต่ว่ามูลค่าก็เหมือนกับการเขาเรียกเรียกอะไรเหมือนการลงทุนนะครับ เดิมทีเรามีอยู่ เจ็ดแสน นะครับเรามีอยู่ เจ็ดแสน แต่เราก็ยอมขาย เจ็ดแสน แล้วก็ลงมาลดซื้อซื้อที่ราคาเดิม เจ็ดแสน เหมือนกัน แต่ว่าอยู่ในตำแหน่งที่ค่าของตัว BTC บวกขึ้นมานะครับ มันก็เหมือนกับการว่าก็คือไม่มีการเสียหายอะไรทั้งสิ้นนะครับไม่มีการคือถ้าดูโดยรวมแล้ว มูลค่าหรือ value มันก็ยังคงเท่าเดิมนะครับแต่ว่า volume เพิ่มขึ้นนะครับคือมีมีเหรียญเพิ่มขึ้นนะครับกลับกันนะครับเราต้องดูที่จำนวนเหรียญนะครับเวลาเราเล่นตรงนี้นะครับเราอย่าไปสนใจว่าเรามีเงินอยู่ เจ็ดแสน ถ้าเราขายทิ้ง เจ็ดแสน ไปเรามาซื้อที่ตรงนี้แต่ท่านสำคัญคือท่านมีเงินทุนนะครับ ท่านมีเงินทุนที่สามารถทิ้งได้อยู่แล้วหรือว่าอ่ามันไม่มีมีคุณค่ามูลค่าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะท่านจะขายตรงนี้เท่าไหร่และท่านกลับมาซื้อที่ตรงนี้ ตัวตัวเหรียญมันจะยิ่งเพิ่มขึ้นกว่าเดิมนะครับเข้าใจใช่ไหมครับนี่ลุงพยายามจะอธิบาย ให้ให้ชาวดอยเข้าใจหน่อยนะครับชาวดอยต้องต้องต้องทำความเข้าใจตรงนี้หน่อยนะครับชาวดอยครับท่านจะไม่ใช่แค่ชาวดอยแต่ว่าถ้าเกิดท่านมีเงินทุนอยู่แล้วนะครับ ท่านก็จะสามารถเพิ่มมูลค่าของจำนวนเหรียญให้กับตัวเอง เพื่ออะไรครับ เพื่ออนาคตเวลาราคามันย้อนกลับขึ้นไป มันจะได้เท่าตัว ตรงนี้ท่านก็เพิ่มเป็น หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า เหรียญใช่ไหมครับ เดิมทีถ้าอยู่ตรงนี้มันก็ได้เหรียญเหรียญเดียวใช่ไหมครับ เราต้องย้ำกันหน่อยนะครับ เพื่อความเข้าใจนะครับ ก็คือพอมันกลับขึ้นไปที่บริเวณนี้ แทนที่มันจะได้ราคาแค่ เจ็ดแสน มันก็จะกลายเป็นราคาที่เป็น แปดแสน เก้าแสน ขึ้นมานะครับสำหรับท่านที่ถือหรือว่าท่านมีทุนอยู่แล้วนะครับ คือตอนนี้ก็คือว่าความโชคดีของการที่เป็นชาวดอยและมีทุนอยู่ มันจะยังคงเป็นความโชคดีเสมอนะครับ คือตอนนี้คือท่านยังไงท่านก็ได้ตังค์นะครับ ยังไง เพราะสุดท้ายแล้วราคาเหรียญมันจะกลับไปแน่นอนนะครับ ค่าเหรียญมันจะกลับไปหาท่านแน่นอนนะครับ แล้วก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป ตอนนี้ก็คือหมายความว่าท่านไม่ต้องกลัวว่าท่านจะไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นชาวดอยนะครับ เราจะเป็นนานไหมอะไรพวกนี้นะครับผมไม่ต้องกลัวเลยนะครับ แม้ว่าราคามันลงชั่วคราวช่วงนี้ก็คือว่า ถ้ายิ่งเข้าซื้อช้อนที่ต่ำนะครับ ท่านยิ่งได้กำไรเอาดอยนะครับ ท่านท่านท่านที่มีเงินทุนอยู่แล้วในในใน บี ที ซี นะครับ ถือว่าเป็นจังหวะโชคดีของท่านนะครับ เพียงแค่ มันแค่เป็นการกลับด้านกันแค่นั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดท่านท่านขายข้างบนแล้วก็ลงมาซื้อด้านล่างนี่ต้องต้องได้ต้องได้จำนวนเหรียญมากกว่าเดิมนะครับ ลองลองลองคิดดูนะครับ ทุกคนครับ ลองพิจารณาดูนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามานะครับว่า ขาดทุนหรือว่าอะไรกันมายังไงนะครับลุงก็จะได้ วิวิวิเคราะห์ให้กับทุกคนได้ ลุงก็อยากจะช่วยให้ทุกคนได้กำไรด้วยกันนะครับ ลุงก็เลยมาอธิบายเยินเยอะมากมายประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้คือว่าแม้ว่าตัวค่าเงินบาท บี ที เอช ที่เป็นเงินบาทมันจะมันจะลงมาใช่ไหมครับ แต่ว่า ถ้าเป็นตัวค่าของ ยู เอส ดี นี่มันก็ยังคงบวกขึ้นไป สองร้อย กว่าดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันบวกขึ้นมา สองร้อย กว่าดอลลาร์นี่ก็หมายความว่าตัวค่าเงินบาทของเรา มันก็จะบวกขึ้นมา สามสี่พัน บาทนะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะก็คือมัน มันอาจจะต้องรอเวลาเวลาหน่อยนะครับ ถ้าเกิดท่านท่าน transfer ระหว่าง สอง อันนี้นะครับ transfer กับ ยู เอส ดี กับ ที เอช บี นะครับ ตอนนี้ ยู เอส ดี ก็บวกนำขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวตัว ที เอช บี มันก็จะบวกตามขึ้นมา เพราะฉะนั้น มันเหมือนกับว่าเรารู้แล้วว่าราคาตัวนี้มันจะมันจะมันจะมากกว่าเดิมนะครับ ก็เหมือนกับที่ลุงนี่นะครับ ลุงก็ดูตัวนี้นะครับว่าถ้าเกิดว่า ยู เอส ดี ของ Luna มันลบลงไปเท่าไหร่นะครับ ลุงก็มากะเกณฑ์ว่าจังหวะตัวของค่าเงินบาท ของอา Luna มันจะลดลงไปเท่านั้นนะครับ เมื่อมันลงไปเท่านั้นเราก็ไปตั้งขายที่ตรงบริเวณนั้นนะครับ แต่ตอนนี้คือมันบวกขึ้นมานะครับ มันก็หมายความว่า มันก็จะทำกำไรให้กับลุงได้นะครับ พอพอจะเข้าใจกันใช่ไหมครับ อยากให้ดูความความ การแลกเปลี่ยนหรือการ transfer ระหว่างกันก็คือว่าตัวค่าเงินดอลลาร์นะมันจะมาก่อนนะครับ อันนี้ก็คือค่าเงินดอลลาร์มันบวกก่อนสำหรับตัว BTC พอบวกเสร็จปุ๊บ มันก็จะวิ่งขึ้นไปมันตัว ที เอช บี มันก็จะวิ่งมีราคามากกว่าเดิมวิ่งขึ้นไปที่ หกแสนสามหมื่น หกแสนสองหมื่น นะครับเราก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับตัว BTC มันก็จะกลับมาที่ linear regression ด้านบนก็คืออยู่ที่ประมาณสัก หกแสนสองหมื่น นะครับครับแล้วก็ถ้าเข้าไปดูใน time frame week มันก็ยังคงแค่ลงนิดเดียวเองนะครับ ต่ำกว่าเส้น สองร้อย วันหน่อยเดียวนะครับ ถ้าตรงนี้ก็คือว่าถ้าเกิดมันยังคงยืนอยู่บนนี้บริเวณนี้ได้นะครับ มันก็จะค่อยๆ sideway นะครับ เพื่อทะลุเส้น สองร้อย วันขึ้นไป แต่ว่าถ้าเกิดมันมันไม่สามารถที่จะยืนอยู่ได้ มันก็จะมีโอกาสลงมาที่ สองแสน สองแสน บาทนะครับ มีโอกาสที่จะลงมาที่ สองแสน บาทนะครับทุกคน ท่านที่ ติดดอยตรงนี้ ตอนนี้ท่านก็ต้องรีบ ขายออกแล้วก็ลงมาซื้อที่ต่ำนะครับ เอาทุนเดิมของท่านนะครับ สมมติว่าท่านมีทุนอยู่ สิบ ล้านนะครับ ท่านต้องขายด้านบนแล้วก็ซื้อเอาลงมาซื้อ สิบ ล้านด้านล่างนะครับจำนวนเหรียญมันจะมากกว่าเดิม แต่เงินเงินทุนของท่านจะลดหายไป แต่ว่ามันเป็นแค่ชั่วคราวนะครับ หายไปชั่วคราว เพราะว่าคือมันเป็นแค่หายชั่วคราวนะครับ พอจังหวะเหรียญมันดีดกลับขึ้นไป ท่านก็จะได้กำไรมโหฬารเลยนะครับ นี่เป็นจังหวะที่ดีนะครับในการที่จะ ลงจากดอยแล้วก็ทำกำไรได้อย่างมโหฬารนะครับ ถ้ามีทุนอยู่แล้วนะครับ ถ้าท่านมีกำไรมีทุนอยู่แล้วนะครับ มันเป็นจังหวะในการซื้อขาลงนะครับ คือเป็นจังหวะขาลงมานี่คือจังหวะเราต้องเราต้องอย่าอยู่นิ่งเฉยนะครับ ต้องซื้อแล้วก็ขายนะครับ คือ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 ขายเราต้องกลับมาซื้อที่ด้านล่างให้ได้นะครับ ยิ่งลงมาต่ำนี่ไม่มีโอกาสที่จะลงมาที่ สองหมื่น นะครับไอ้สอง สองแสนนะครับ ถ้าลงมา สองแสน นี่โอ้โห ถือว่าน่าเชื่อถือนะหมายว่ามันน่าไม่มันจะทำกำไรให้กับท่านได้อย่างมโหฬารทีเดียวนะครับถือเป็นจังหวะทำกำไรอย่างสวยงามนะครับ อันนี้เราจะอธิบายเพียงแค่ สอง เหรียญนะครับ เหรียญลูน่ากับเหรียญ BTC ให้เห็นภาพนะครับ นี่นะครับท่านก็จะเห็นภาพนะครับว่าเพียงแค่ สอง เหรียญที่เราอธิบายแนวโน้มหลักการของการ ช้อนซื้อนี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ส่วนเหรียญอื่นท่านก็ลองลองดูนะครับ เพราะว่ามันก็ลงมาต่ำเยอะมากเลยนะครับ ท่านชอบเหรียญไหนท่านก็ลองดูแต่ ประเด็นคือ Bitkub นะครับไม่ลงมามาต่ำมากนะครับ Bitkub ก็ยังอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ ก็ถือว่าแข็งแกร่งทีเดียว แล้วก็เจฟินก็อยู่ที่ สิบแปด บาท แล้วก็ในเมื่อวานนี้ก็เป็นการบวกเพียง สอง เหรียญนะครับ จากทั้งหมดนะครับที่อยู่ในตารางของลุงเนี่ยมี สอง เหรียญนี้เท่านั้นที่เพิ่มขึ้นไปสวนสวนตลาดขึ้นไปก็น่าสนใจนะครับ ทีนี้เราไปดูที่ตัวดาวโจนส์นะครับ ราคาก็ยังคงดาวลงมา เพราะฉะนั้นราคาของ Bitcoin ก็ยังคง อาจจะต้องลงมานะครับ ตัวนี้ที่ขีดเอาไว้ก็คือมันมีโอกาสที่ขึ้นไปชนตรงนี้นะครับก็แต่ว่าตอนนี้ก็คือมันก็ down ลงมานะครับ ประเด็นก็คือให้เรารู้ว่ามัน down ลงมาแค่นั้นเองนะครับ ตัวที่มันมีโอกาสที่จะขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นตัวทองคำนะครับ ทองคำวันนี้ก็บวกนะครับ แล้วก็ค่าเงินบาทก็อ่อนค่าลงมานะครับ ทำไมเราต้องดูพวกนี้ด้วยนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะไปประมวลผลนะครับว่าถ้าทองคำบวกเงินบาทแข็งค่าขึ้นมา เงินเยนแข็งค่ามาอาจจะมีส่งส่งผลในในราคาต่างๆนะครับของตัวดาวโจนส์นะครับ เมื่อดาวโจนส์ขึ้นลงก็จะมีผลต่อมูลค่าของเหรียญคริปโตนะครับ ก็จะมีโอกาสพุ่งหรือผันผวนตามนะครับ เราก็ต้องเอาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมาผนวกกันนะครับ คือ คือต้องคิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามารวมกัน แล้วก็มันก็จะส่งผลให้เป็นค่าเงินนะครับ ทีนี้จังหวะนี้ก็คือของตัวลูน่ามันก็จะค่อยๆสวิงกลับขึ้นไปอ่าลุงก็อาจจะรอดูจังหวะที่ดีนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าลุง ได้ทำงานได้ได้ทำงานสำเร็จแล้วนะครับ ก็คือการซื้อที่ ศูนย์จุดศูนย์หกศูนย์ ลุงซื้อเรียบร้อยต่ำที่สุด ถือว่าต่ำที่สุดในตอนนี้ ลุงก็สบายใจเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงก็รอดูจังหวะถัดไปว่า จังหวะของมันก็อาจจะเคลื่อนขึ้นไปด้านบนนะครับ และวันถัดไปก็อาจจะมีจังหวะเงินสูงกว่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นลุงก็ได้กำไรเรียบร้อย ถือว่า ลุงทำงานได้ได้ดีนะครับ ในการปรับปรุงกระเป๋าของลุงนะครับ ก็ฝากเอาไว้นะครับทุกท่านครับ ก็ใช้จังหวะเล็กๆน้อยๆที่ลุงทำให้ดูนะครับ มันเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็ มันเป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับ ถ้าเกิดท่านอยาก จะมีความสามารถอย่างนี้ท่านก็ลองไปนำไปทำดูนะครับ ลุงก็ไม่ได้บอกให้ ให้ลงทุนแบบกับลุงหรือว่าสไตล์แบบลุงนะครับ ขอให้ทุกคนไปปรับปรุง แล้วก็ประยุกต์ใช้งานนะครับ ให้ถูกต้องนะครับ สำคัญคือเราต้องมีเงินทุนก่อนนะครับ มีทุนที่ซื้อแล้วมีเหรียญที่ซื้อไว้แล้วนะครับ เราก็ปรับปรุงอยู่ที่เหรียญของเรานั่นเอง หรือว่าท่านมีซื้อเหรียญ เอส เอ็น ที อยู่ตัวนึงนะครับ ท่านก็ซื้อขายซื้อขายเฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะครับ แต่ให้ได้จำนวนของวอลลุ่มหรือจำนวนของเหรียญนั้นมากกว่าเดิมนะครับ ปรับปรุงยังไงก็ได้ขอให้เหรียญมากกว่าเดิมนะครับ ท่านก็จะได้กำไรแล้วก็ ไปไปถึงฝันไปไปให้สุดทางไปถึง The Moon ไปด้วยกันนะครับ ลุงก็ภาวนาให้เช่นนั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดท่านชอบหรือว่าท่านเห็นสิ่งดีๆ ก็อยากจะแชร์ก็กรุณาจดกดแชร์นะครับ แล้วก็กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ว่าพบกันในคลิปถัดๆไปฝากกราบพระคุณสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกเข้ามาโอนเงินเข้ามาให้ลุงเป็นกำลังใจให้ลุงก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ
Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh. Yeah. Uh. Yeah.